ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด สงครามนิรันดร์ พวกเขาไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของฉันแล้วแม้ว่าความโกลาหลจะถูกทำลายแต่พวกเขาก็สามารถอยู่รอดได้ฉันเข้าใจดีที่พวกเขาไม่ต้องการมาตายอย่างเปล่าประโยชน์แบบนี้หญิงสาวกล่าวว่าเราไม่อาจใช้มาตรฐานทางด้านศีลธรรมทั่วไปกับพวกเขาได้ ซูผิงพูดไม่ออก แต่คำพูดของระบบนั้นเป็นความจริงไม่มีเหตุผลใดที่พวกเขาต้องใช้ชีวิตของตัวเองไปต่อสู้เพื่อผู้อื่น คำพูดที่ว่าผู้แข็งแกร่งควรช่วยเหลือเหือผู้อ่อนแอสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นข้อกำหนดทางด้านศีลธรรมของมนุษย์ทั้งที่ในความเป็นจริงแม้แต่มนุษย์ก็ไม่สามารถปฏิบัติตามได้ ต่อให้ผู้แข็งแกร่งจะอยู่เหนือผู้อื่นมากมายแต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องแสดงความเมตตาต่อคนอ่อนแอในขณะเดียวกันคนอ่อนแอบางคนก็เพลิดเพลินกับความสะดวกสบายที่ถูกผู้อื่นปกป้องจนละเลยที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเอง ซูผิงคิดถึงเหล่าเทพเผ่าพันธุ์ที่เย่อหยิ่งเช่นนี้ได้ถูกชาวสวรรค์ทำลายไปแล้วแต่มันเป็นเรื่องที่คุ้มค่าหรือไม่หากเขาจะล้างแค้นให้คนเหล่านี้ สำหรับบรรพชนมารทั้งสองคาดว่านี่ก็คงเป็นคำพูดจากใจของพวกเขาเช่นกันในสายตาพวกเขาเผ่าพันธุ์มากมายในจักรวาลนี้ไม่มีอะไรแตกต่างจากมดแมลง จะเสียใจไหมหากเหยียบมดตายไปตัวหนึ่ง จะเสียใจไหมหากต้นหญ้าถูกเหยียบย่ำจนตาย ในสงครามที่เดิมพันด้วยชีวิตและความตายของเผ่าพันธุ์มากมายนับไม่ถ้วนภายในจักรวาลจะมีผู้แข็งแกร่งเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าร่วมการต่อสู้ซึ่งทำให้ซูผิงเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ซูผิงรู้ว่าเขาไม่สามารถใช้ความคิดของตัวเองผูกมัดคนอื่นได้และเขาก็ไม่มีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะบังคับคนเหล่านั้นด้วย พวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะยืนหยัดเพื่อเราจริงๆซูผิงกระซิบแต่พวกเขาเต็มใจที่จะอยู่ภายใต้การปกครองของเต๋าสวรรค์งั้นเหรอหรือพวกเขายินดีที่จะใช้ชีวิตอย่างสุนัขไร้เจ้าที่ต้องหลบหนีจากเต๋าสวรรค์ตลอดไปเหรอ หญิงสาวจ้องไปที่ซูผิงและกล่าวว่าฉันเคยบอกเรื่องนี้กับพวกเขาแล้วแต่สุดท้ายพวกเขาก็ยังไม่เต็มใจที่จะมาอยู่ดี ซูผิงมองไปทางระบบแล้วกล่าวว่าถ้าเราทุกคนคิดแบบนี้พันธมิตรของเราจะอยู่รอดได้ยังไง เต๋าสวรรค์โจมตีดินแดนต่างๆอย่างต่อเนื่องเมื่อดินแดนบรรพชนมันถูกควบคุมโดยเต๋าสวรรค์อย่างสมบูรณ์อาณาจักรแห่งความโกลาหลจะเปิดขึ้นอีกครั้งและจักรวาลหลายร้อยล้านจะถูกทำลาย ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่เราต้องเข้าร่วมในสงครามแต่บรรพชนมารสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในทุกสภาพแวดล้อม ดังนั้นความหวาดกลัวของคนอื่นๆจึงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพวกเขา หญิงสาวถอนหายใจถ้าเป็นการต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายของตัวเองรับรองว่าพวกเขาจะต้องเข้าร่วมอย่างแน่นอน แต่เมื่อเป็นชีวิตและความตายของคนอื่นมันก็ยากที่จะโน้มน้าวใจของพวกเขาได้ ซูผิงมองไปที่ระบบและกล่าวว่าหากดินแดนแห่งความโกลาหลถูกควบคุมโดยเต๋าสวรรค์มันจะส่งผลกระทบต่อเธอไหม ฉันเกิดในดินแดนแห่งความโกลาหลถ้าดินแดนแห่งความโกลาหลตกไปอยู่ในเงื้อมือของเต๋าสวรรค์ฉันก็จะหายไปด้วยหญิงสาวกล่าวอย่างใจเย็น ซูผิงตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเธอยังคงปกป้องบรรพชนมารทั้งสองซูผิงคิดว่าเธอให้ท้ายคนเหล่านั้นมากเกินไปสงครามครั้งนี้เป็นเครื่องตัดสินว่าระหว่างสิ่งมีชีวิตมากมายนับไม่ถ้วนหรือเต๋าสวรรค์ใครกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายถูกทำลายและพวกเขาจะยืนดูอยู่เฉยๆได้ยังไง อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถตำหนิเธอได้เพราะหากพวกเขาพ่ายแพ้คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคงหนีไม่พ้นมารดาแห่งความโกลาหลอยู่ดี พวกเขาทั้งหมดเป็นลูกของเธอนะพวกเขารู้เรื่องนี้ไหมซูผิงกล่าว นายต้องการให้พวกเขาช่วยเหลือฉันเพื่อตอบแทนบุญคุณเหรอพวกเขาช่วยฉันมาแล้วสองครั้งและตอนนี้หากพวกเขาไม่อยากสู้มันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ถ้าฉันตายจริงๆฉันก็ได้แต่หวังว่าพวกเขาจะรอดชีวิต จากนั้นใบหน้าของเธอก็เผยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นคนเป็นแม่ย่อมไม่เกลียดชังลูกของตัวเองนับประสาอะไรกับการเรียกร้องให้พวกเขาต้องมาเสี่ยงชีวิตในสงครามที่ไม่ใช่ของพวกเขาเอง ซูผิงรู้สึกถึงความสงบของเธอและหัวใจของเขาก็สงบลงเช่นกัน หากพวกเขาพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้จะมีสิ่งมีชีวิตมากมายนับไม่ถ้วนถูกฆ่าตายการไม่เข้าร่วมในสงครามนั้นเทียบเท่ากับการยืนอยู่ข้างๆแม้ว่าบรรพชนมารทั้งสองจะค่อนข้างเห็นแก่ตัวแต่เรื่องนี้ก็ไม่สามารถตำหนิพวกเขาได้เพราะมันไม่ใช่การต่อสู้ของพวกเขาตั้งแต่แรก เข้าใจแล้ว ซูผิงไม่กล่าวอะไรมากไปกว่านี้เขาไม่มีเหตุผลที่จะตำหนิคนอื่นและเขาทำได้เพียงพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เธอบอกว่าดินแดนที่เหลืออยู่ของซากปรักหักพังสวรรค์ชั้นสูงเป็นเพียงภาพลวงตาแล้วพื้นที่บ่มเพาะอื่นๆล่ะ พื้นที่บ่มเพาะอื่นๆเคยดำรงอยู่เมื่อครั้งอดีตแต่พวกมันถูกทำลายในสงครามสองครั้งแรกหญิงสาวกระซิบดังนั้นคนที่นายเห็นในพื้นที่บ่มเพาะล้วนตายไปแล้วฉันสร้างพวกเขาขึ้นมาจากความทรงจำของจักรวาลนั้น ดังนั้นพนักงานทุกคนจึงไม่สามารถออกจากร้านได้เพราะพวกเขามีลักษณะคล้ายกับภูตผีเมื่อหลุดออกจากการคุ้มครองของร้านพวกเขาก็จะสูญสลายไป ซูพิงเกิดความคับแค้นอย่างถึงที่สุดแม้ว่าเขาจะมีคำตอบอยู่ในใจแต่เขาก็ยังเกิดความเจ็บปวดเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินระบบย้ำเตือนอีกครั้ง เขาได้สัมผัสกับบุคคลจำนวนมากเกินไปภายในพื้นที่บ่มเพาะและโจแอนนาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเขามากที่สุด ฉันเข้าใจแล้วไม่น่าแปลกใจเลยที่โจแอนนากล่าวว่าดินแดนเทพอาเคียนถูกทำลายไปนานแล้วแต่ฉันไม่สามารถหาบันทึกเรื่องราวดังกล่าวภายในห้องสมุดของสถาบันวิถีสวรรค์ได้นั่นเพราะเหตุการณ์นั้นยังไม่เคยเกิดขึ้นนั่นเอง การมีอยู่ของหลุมฝังศพกึ่งเทพได้พิสูจน์แล้วว่าดินแดนเทพอาเคียนครั้งหนึ่งเคยพินาศและดินแดนเทพอาเคียนที่ฉันไปก็เป็นลักษณะเดียวกันกับตอนที่ชาวสวรรค์ยังไม่บุกรุกเข้ามา ฉันรู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่ฉันกลับเพิกเฉยต่อมันซูผิงพึมพำกับตัวเอง เป็นฉันเองที่ขยับมือและเท้าเล็กๆน้อยๆเพื่อทำให้ความคิดของนายได้รับผลกระทบหญิงสาวกล่าวอย่างใจเย็นมีความจริงบางอย่างที่นายไม่จำเป็นต้องรู้ พวกมันโหดร้ายเกินไปและจะส่งผลต่อการฝึกฝนของนายฉันได้แต่หวังว่านายจะไม่รู้อะไรและฝึกฝนตัวเองอย่างมุ่งมั่นเท่านั้น ซูผิงตกตะลึงและไม่พูดอะไรอีก ทันใดนั้นเขาก็จำได้ว่าในอาณาจักรลับของจักรวาลสหพันธ์ดวงดาวเขาเคยเห็นร่างของใครบางคนที่มีดวงตาคุ้นเคยอย่างยิ่ง เมื่อเขาเห็นโจแอนนาเขาก็รู้สึกคุ้นเคยกับดวงตาคู่นั้น นั่นคือโจแอนนา เธอเป็นเทพีแห่งสงครามในหลุมศพกึ่งเทพและหลุมศพกึ่งเทพได้ถูกทำลายล้างไปนานแล้วเธอและเทพอมตะอีกสี่คนก็เสียชีวิตเช่นกัน อาจเป็นเพราะพวกเขาอ่อนแอมากเกินไปจึงถูกละเลยจากชาวสวรรค์นั่นเป็นเหตุผลว่าต่อให้พวกเขาตายไปแล้ววิญญาณของพวกเขาก็ยังไม่กลายเป็นเถ้าถ่าน เมื่อครั้งที่ฉันรู้แจ้งในเต๋ามายาฉันได้หลงทางในขณะนั้นมีใครบางคนได้นำทางให้ฉันออกมาและอีกร่างหนึ่งก็ปิดกั้นกระแสพลังงานให้ฉันพวกเขาคือ ซูผิงมองไปที่หญิงสาว ร่างที่นำทางนายออกมาคือโจแอนนาและอีกคนคือเทพอมตะที่ถูกชาวสวรรค์ฆ่าตายเขาอ่อนแอมากเกินไปนายจึงจำเขาไม่ได้น่าหญิงสาวกล่าว แต่เส้นเวลาในจักรวาลนี้ได้ผ่านไปนานแล้วแม้ว่าพวกเราจะเคยพบกันในห้วงเวลาอื่นแต่ทำไมพวกเขาถึงช่วยฉันล่ะซูผิงอดไม่ได้ที่จะถาม อดีตปัจจุบันและอนาคตล้วนอยู่ในอาณาจักรแห่งความโกลาหลฉันนำพวกเขาออกจากห้วงเวลาหนึ่งและให้พวกเขาปรากฏตัวในอีกห้วงเวลา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ใช่ภาพลวงตาที่ฉันสร้างขึ้นทุกคนล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่แท้จริง หญิงสาวกล่าวว่าสิ่งที่นายเห็นคือพวกเขาในอดีตเมื่อนายเห็นพวกเขาร่างของนายจะปรากฏในความทรงจำของพวกเขาในอนาคตด้วย ดังนั้นในตอนนี้ทุกคนจึงรู้จักนายเป็นอย่างดี แต่น่าเสียดายที่พวกเขาล้วนตายไปแล้วอย่างไรก็ตามจิตสำนึกส่วนหนึ่งของพวกเขายังคงล่องลอยอยู่ในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าเมื่อนายรู้แจ้งในเต๋ามายา มันได้สร้างผลกระทบบางอย่างต่อแม่น้ำแห่งกาลเวลาและเต๋าสวรรค์ก็ตรวจพบการดำรงอยู่ของนายเหมือนกัน หญิงสาวจ้องไปที่ซูผิงและกล่าวว่าแต่วิญญาณที่ตายไปแล้วจำนวนมากล้วนเป็นศัตรูของชาวสวรรค์และพวกเขาก็อยู่ที่นั่นเพื่อปกป้องนายในเงามืดแม้ว่านายจะไม่รู้ตัวก็ตามโจแอนนามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่สุดกับนาย ดังนั้นเธอจึงเป็นคนที่นำทางนายออกไปในขณะที่คนอื่นๆกำลังต่อสู้กับชาวสวรรค์เพื่อไม่ให้พวกมันไปถึงตัวนายได้ ซูผิงตะลึงงัน คนที่ตายไปแล้วเหล่านั้นที่ครั้งหนึ่งเคยรู้จักกับเขาและทุกคนก็ไม่ลังเลที่จะต่อสู้กับชาวสวรรค์เพื่อปกป้องเขา ความคิดของซูผิงดูเหมือนจะย้อนกลับไปในตอนนั้นขณะนั้นเขาอ่อนแอเกินไปและมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะออกจากที่นั่นได้ปรากฏว่าแท้ที่จริงแล้วมีผู้คนมากมายได้ให้ความช่วยเหลือเขาจากเงามืดโดยที่เขาไม่เคยรู้ตัวมาก่อน แล้วตอนนี้พวกเขา บางส่วนได้ถูกทำลายไปอย่างสมบูรณ์หญิงสาวถอนหายใจ ซูผิงรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เขารู้ดีว่าการที่คนเหล่านั้นต่อสู้กับชาวสวรรค์เพื่อปกป้องเขาจะต้องเกิดความสูญเสียมากเพียงใด ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้นแม้ว่าฉันจะรู้จักคนมากมายในพื้นที่บ่มเพาะแต่ผู้คนจำนวนมากก็มีความสัมพันธ์กับฉันแบบตื้นเขินเท่านั้นนี่แม้แต่ผู้อาวุโสของสถาบันวิถีสวรรค์พวกเราก็ยังไม่มีมิตรภาพเพียงพอที่จะเสี่ยงชีวิตแทนกันได้ซูผิงรู้สึกทนไม่ได้กับความจริงเรื่องนี้ นั่นเป็นเพียงความคิดของนายแต่สำหรับพวกเขาบางทีนายอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายหญิงสาวกระซิบเมื่อตอนที่นายพบกับพวกเขาในพื้นที่บ่มเพาะคนเหล่านั้นล้วนยังมีชีวิตอยู่แต่เศษเสี้ยววิญญาณของงอพวกเขาที่อยู่ในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าต่างก็ตระหนักดีว่านายคือทายาทคนสุดท้ายของฉันพวกเขาล่องลอยอยู่ที่นั่นมานานเกินไปและทุกคนต่างคาดหวังว่าความหวังสุดท้ายนี้จะปราบปรามเต๋าสวรรค์ได้สำเร็จ ซูผิงรู้สึกว่าเลือดทั่วร่างกายของเขากำลังเดือดพล่านแล้วมีวิธีทำให้พวกเขาฟื้นคืนชีพได้ไหม มีหญิงสาวกล่าวว่าฉันสามารถดึงพวกเขามาจากอดีตและเข้าร่วมในสงครามครั้งสุดท้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นได้แต่เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งหากครั้งนี้เรายังคงพ่ายแพ้ก็มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะดับสูญไปตลอดกาล และเมื่อถึงตอนนั้นตัวตนของพวกเขาจะถูกลบออกจากโลกแห่งความโกลาหลโดยไม่มีผู้ใดจดจำพวกเขาได้อีก ถ้าครั้งนี้ล้มเหลวฉันมีโอกาสอีกครั้งที่จะบ่มเพาะผู้สืบทอดคนสุดท้ายและสามารถดึงพวกเขาเข้าร่วมการต่อสู้ในอนาคตได้อย่างไรก็ตามหากเกิดความพ่ายแพ้ขึ้นอีกไม่เพียงพวกเขาจะดับสูญไปเท่านั้นแม้แต่ตัวฉันก็จะถูกลบล้างออกไปราวกับไม่เคยดำรงอยู่หญิงสาวกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ความเร็วในการบุกทะลวงของเต๋าสวรรค์ที่เกิดขึ้นภายในดินแดนแห่งความโกลาหลนั้นสูงมากและเมืองใหญ่มากมายในมือของฉันต่างก็ถูกพวกมันทำลายไปแล้วเมื่อเต๋าสวรรค์ควบคุมดินแดนแห่งความโกลาหลอย่างสมบูรณ์พลังแห่งความโกลาหลจะไหลทะลักออกมาอีกครั้งและทุกชีวิตทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตจะถูกลบล้างออกไปซึ่งทำให้พื้นที่ทั้งหมดกลับสู่สภาพเดิมเหมือนเช่นตอนที่ฉันเกิดมา ซูผิงนึกถึงโศกนาฏกรรมของการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นและเกิดความเศร้าโศกเป็นอย่างมาก สงครามระหว่างสิ่งมีชีวิตและเต๋าแห่งสวรรค์นั้นครอบคลุมชั่วนิรันดร์ กี่ชีวิตที่ต้องสูญเสียไปในสงครามครั้งนี้ ซูผิงมองไปที่หญิงสาวตรงหน้าเขาผู้เล่นตัวจริงในสงครามครั้งนี้คือมารดาแห่งความโกลาหลและเต๋าสวรรค์สูงสุด ทั้งสองฝ่ายเป็นผู้เล่นและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเป็นตัวหมาก ซูผิงเป็นตัวหมากที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งถูกควบคุมโดยระบบเธอแพ้เกมนี้มาสามครั้งแล้วและครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ และเป็นไปได้มากว่ามันจะเป็นการเล่นครั้งสุดท้าย เพราะหากครั้งนี้เธอยังคงพ่ายแพ้มันก็มีโอกาสสูงที่ครั้งต่อไปเธอจะไม่มีเดิมพันในมืออีกแล้ว